เนี่ยครับซีโอกำลังพันลำอยู่นะฮะ
ฮะไม่อันนี้คือออกสื่อไม่ได้
อ๋อออกสื่อไม่ได้มันคืออะไรอะครับ
ฟัง
น้ำเปล่าครับ
อ่า
อร่อย
อันนั้นน่ะไม่ต้องหรอกอันนี้ก็ได้ฟังเหมือนกัน
อ๋อเปิดนะเปิดนะอ๋อยังไม่เปิดยังไม่เปิดนี่
ฟังเหมือนกัน
แล้วเปิดเนี่ยอันนี้นี่เปิด
นี่พันลำพันลำพันลำ ไม่ธรรมดา
เพื่ออะไร โอ้ไม่เอเลแกนเลยกินเบียร์ใส่หลอด มันคือน้ำหมักธรรมชาติ
น้ำข้าว
น้ำหมักธรรมชาติ
น้ำบาลี่ น้ำมอล
อ๋อน้ำมอล คุณแม็กเฟิร์ครับได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้คุณติดเอเลแกนใช่ไหมงั้นลินแบบเอเลแกนให้ผมดูหน่อย
มันจะหกนะ มันจะหกนะ
เฮ้ยก็แบบ นิดนึง
ดีนะ
อันนี้พร้อมเลยอันอยู่
สาม โอ้มันจะตัดจบกระจาย3 2
โอ้โห
エレガント
โคตรเอเลแกนเลยใช่ไหม
เอเลแกนจริงๆนี่วิธีการเอเลแกนของแท้ต้องอย่างนี้ฮะ
กระจงกระจายเต็มไปหมดเอาจริง
นี่
อะไรล่ะมายุ่งอะไรล่ะนี่คือเอเลแกนของแท้
Very elegant
มาคนละสไตล์คนละสไตล์
แล้วก็เอเลแกนมือสอง
เอเลแกนจินแดง
อะไรฮะเอาแบบวิธีเอเลแกนนะฮะ
ยังไงครับ
ลินโชยุแบบเอเลแกนอ่ะตัวอยู่นี่ โอ้การเทโชยุแบบนี้ เอเลแกน
エレガント
เริ่มการเอเลแกนต้องเริ่มจากการจีบให้ถูกต้อง
อ๋อต้องจีบให้ถูกต้อง
จีบให้ถูกต้องแล้วก็ค่อยๆลีนแล้วก็โย
กสุดยอดครับเอเลแกนขนาดแท้นี่
แต่พี่ว่ามันจีบผิดวิธีเลย
ยังไงฮะ
ถ้าจีบ
เอามา
ไม่
ยังไงฮะยังไง
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยว
ถูกวิธีนะมันจะไม่เสีย40,000ฟรี จีบผิดวิธี
โอ้จีบผิดวิธี
มันเลยเสีย
อ๋อ ต้องจบก่อนครับจบก่อน
จบก่อน
จบ
จบ
จบแบบเอเลแกน
นะ
นี่เอเลแกนขนาดแท้อ่ะคุณครับเชิญครับจบแบบเอเลแกน
เฮ้ยจบเลยเหรอจบยังไงดีวะ
จบแบบ
จบ
จบ
จบลอยกระทงน่ะ
ไม่ใช่แบบยกที
ยกไปข้างหลังเลย
จบแบบเอเลแกน
ยังไงวะ
ไปครับไปครับกินกันเลยดีกว่าครับได้แซลมอนมาหนึ่งเมนูนะตอนนี้
นะครับเมนูแรกมาแล้วฮะ
Not elegant 字も汚ねえ。
ลอยถ้วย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 ใส่หัวไปซะ
แนะนำวิธีกินแบบเอเลแกนหน่อยครับ
วิธีกินแบบเอเลแกนนะครับ นี่ถ้าเกิดผมเนี่ยผมก็
แค่นั้นท่าน
คีบมาหนึ่งใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยเราเอาวาซาบิเนี่ยมานิดนึงนี่วางไว้ตรงกลางใช่ไหม ประกบครับประกบ ลงนิดเดียว
อร่อย
เอเลกัน
スマートエレガント。
กินแบบเอเลแกนแบบไอ้นี่เลยนะแบบเรียวเลยนะ
เอเลแกนเลย หยิบไปหนึ่งนะ
เอาไม่ใส่วาซาบิเหรอครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่มีวาซาบิมันไม่ elegant นะฮะอ๋อต้องหมักก่อนมันเริ่มจะเค็มแล้วนะครับนั่นน่ะ
ซุปอาหารครับวาซาบิฮะ โอ้โหนี่ครับแบบชาวเอเลแกนของแท้
สักแป๊บนึงมันก็จะเอาออก
นี่ ครับ มันคือ
อร่อย ขึ้นหัว
มันคือ
อะไร
พูดตรงๆนะไม่รู้พูดอะไรกันแต่วิธีกินของผมคือผมผสมแล้วนะฮะ ผมก็จิ้มเลยมันก็จะมีความแซ่บความนัวของมันอยู่แล้ว
อันนี้จิ้มตรงๆครับไม่ใช่จิ้มเลยจิ้มเลยมันจะไม่ลงถ้วย
จิ้มถ้วย
อยากให้คุณจิ้มเลยนะ เอาไหม
จิ้มลงก็ได้จิ้มลงก็ได้
วิธีที่ง่ายที่สุดนะ คุณมันก็ใส่ปาก
โอ้โหนี่มัน elegant
แซลมอน
รีวิวการทานแบบ elegant หน่อยฮะ
ทานแบบทานแซลมอนดีๆต้อง
โอ้ไปตัดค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 ัดพอจบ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 
ช้าเหลือเกิน
โรยถ้วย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 ใส่หัวไปซะ
ทานกินมิโซะแบบ elegant
โอ้โหมาแล้วครับโอ้โหกินแบบนี้นี่มัน
Elegant หยุดเลยนะครับคุณจะกินอะไรแบบนั้นใช้ช้อนส้อมนี่มันไม่ elegant เลยนะฮะต้องใช้ตะเกียบ
อ๋อวิธีการกินต้องใช้ตะเกียบใช่ไหม
ใช่ elegant ต้องใช้ตะเกียบ
เดี๋ยวนะ คุณกินก็เรื่องของคุณนี่ปากผม
โอ้
กินอย่างนี้
นี่เป็นไง
กินอย่างนี้แรงไหมโอเคกันไหม
ถ้าชอบความ elegant ของฉบับ Challenger อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับบ๊ายบาย
Elegant Elegant
นี้ด้วย แล้วเจอกัน
อ้าว elegant ป้องกัน3 4
Elegant
ไม่มีพลัง
มันเป็นคนบังคับให้ทำ